บ้านไหนนะคะกำลังมองหาคอกกั้นให้กับลูก เป็นได้ทั้งคอกกั้น เตียง เบาะรองคาน โซฟา บอกเลยค่ะว่าซื้อ หนึ่ง ได้ถึง ห้า ใช้ตั้งแต่แรกเกิดจน สิบสอง ขวบ คุ้มมาก มีแอนแนะนำเลยค่ะ ไปดูกัน
สืบเนื่องจากมีแม่ๆหลายๆท่านทัก inbox มาแล้วก็จากเพื่อนๆของมีแอนเนี่ยที่กำลังท้องอยู่ก็กำลังศึกษาว่าจะซื้อคอกกั้นอะไรให้กับลูกนะคะ แล้วก็จะซื้อเตียงอะไรยังไงดี ก็ได้เห็นรีวิวของมีแอนก็เลยว่าทักเข้ามาถามเยอะมากว่าใช้ดีไหมคุ้มไหมดียังไงอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเดี๋ยวมีแอนทำเป็นคลิปอธิบายให้ฟังดีกว่านะคะเพื่อจะได้ง่ายในการตัดสินใจแล้วก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเนาะโอเควันนี้นะคะมีแอนจะมารีวิวแบรนด์ Ggumbi นะคะเป็น Bumper Bed ไฟว์ in วัน รุ่น Lucky Star Extra Large นะคะ มาพูดถึงเหตุผลที่มีแอนเลือกนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกแบรนด์นี้แล้วก็รุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่ามีแอนเลือกรุ่นนี้เพราะว่าขนาดที่เหมาะกับที่บ้านนะคะ บ้านเรามีพื้นที่ประมาณนี้เราสามารถเลือกได้ประมาณไหน ซึ่งมีหลากหลายรุ่นมีหลากหลายขนาดให้เลือกได้ตามเหมาะสมของแต่ละบ้านได้เลยนะคะ ต่อมาก็คือสามารถใช้ได้ยาวมากนะคะ สามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบสอง ขวบนะคะ พอใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง สิบสอง ขวบเนี่ยก็เลยแบบว่าสามารถใช้ตั้งแต่เคียงดาวออกจากโรงพยาบาลคือมีแอนเนี่ยจำเป็นจะต้องแยกคือแยกเคียงดาวมาอยู่อีกเตียงหนึ่งเพราะว่าเจเจอิงฟ้าค่ะเขานอนค่อนข้างดิ้นเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเนาะต่อมานะคะก็คือสามารถปรับได้ทั้งหมด ห้า ฟังก์ชันค่ะ พอปรับได้หลากหลายฟังก์ชันมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราใช้แล้วเราคุ้มใช้ได้หลากหลายพลิกแพลงได้อะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบตายตัวอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลาย ๆ ส่วนได้นะคะห้าฟังก์ชันมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะมี bumper bed เป็นเตียงเอาไว้นอน ซึ่งเตียงเนี้ยมีขอบค่อนข้างสูงนะคะ สี่สิบเก้า เซนจากพื้นทำให้ค่อนข้างปลอดภัยป้องกันอันตรายได้ ถ้าเกิดว่าลูกแบบเริ่มเกาะเดินเขาก็สามารถเกาะเดินได้โดยที่ไม่ต้องกังวล อย่างที่สองนะคะถ้าเกิดว่าเอา ส่วนกั้นส่วนหนึ่งออกมาเนี่ยก็จะได้เป็นเป็น Family Sofa ซึ่ง Family Sofa เนี่ยมีแอนใช้เป็นส่วนใหญ่เลย เพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่มีแอนเข้าไปนอนกับเขาได้ เดินไปเดินมาได้ง่ายนะคะมีแอนก็เลยใช้เป็น Family Sofa ก็คือให้เคดาวนอนมีแอนก็นอนไปกับลูกด้วยเลยนะคะเวลาที่แบบเข้าเต้าก็แบบพาเข้าเต้าหลับไปเลย โดยที่เราไม่ต้องอุ้มไปอุ้มมาอะไรเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะที่สามก็คือเตียงเนี่ยกางออกจะได้เป็นแผ่นรองคานที่มีความหนา ห้าเซนติเมตรเลยนะคะ ซึ่งความหนาเนี่ยสามารถที่จะป้องกันอันตรายต่างๆ ได้ ลูกสามารถเกาะยืน ฝึกเดินฝึกตั้งไข่ได้ล้มได้คลานอะไรได้บนนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุ ถ้าเกิดว่าบางวันเนี่ยก็จะถ้าเกิดว่าลูกๆอยู่กันอย่างช่วงเนี้ยอิงฟ้าเขาก็ต้องปิดเทอมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาคอกกั้นลงมากางบ้างก็คือเราก็สามารถยกขนมาสบายๆเลยนะคะ ถอดประกอบได้ง่าย ๆ เอามากั้น นะคะ เอาคอกมาวางแล้วก็เอาเบาะมาวางนะคะ ซึ่งตัวคอกเนี้ยเขาใช้เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ มีหลักการในการยึดป้องกันอันตรายอุบัติเหตุได้นะคะ ด้วย สาม ระบบนะคะ ก็คือข้อต่อ กันลื่นแล้วก็มัดเชือกสามอย่างทำให้ตัวคอกแข็งแรงนะคะ สามารถที่จะพิงให้นมลูกหรือว่าพิงเล่นกับลูกหรือลูกจะปีนเข้าปีนออกอย่างเจเจเนี่ยปีนประจำเลยนะคะ สามารถที่จะปีนโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะล้มเพราะว่าค่อนข้างจะปลอดภัย มีประตู safety lock นะคะ สามารถป้องกันไม่ให้ลูกออกมา ระหว่างที่เราทำธุระอะไรบางอย่าง ลูกก็สามารถอยู่ในบริเวณที่เราป้องกันเอาไว้ได้นะคะและสุดท้ายคือแผ่นหัวเตียงนะคะ แผ่นเบาะด้านข้างของ bumper bed เราก็สามารถถอดออกมา เอาไส้ออกมาทำเป็นโซฟา baby sofa ได้นะคะ ให้ลูกสามารถนั่งทำกิจกรรม เล่นอยู่ในคอกหรือว่าจะทำกิจกรรมหลากหลายได้เลยนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทุกส่วนเลยจริงๆนะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันคุ้มค่ามันสามารถแบบใช้ได้หลายฟังก์ชัน แล้วก็แบบปรับพลิกแพลงได้ใช้ได้ยาวๆ ส่วนคุณสมบัติที่มีแอนรู้สึกว่าถูกใจนะคะ แล้วก็แบบมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีแอนตัดสินใจว่าเฮ้ยมันเหมาะสมกับการใช้งานของเรานะคะหนึ่งเลยค่ะก็คือเบาะรองคลานของเขาเป็นใช้วัสดุเป็น พี ยู Premium นะคะ ก็คือเป็น วัสดุที่ค่อนข้างปลอดภัยต่อผิวที่บอบบางของลูกนะคะ สามารถที่จะทำความสะอาดง่าย ไม่มีรอยต่อ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะมีการเข้าไปหมักหมมระหว่างร่องของตัวเบาะได้นะคะ ก็คือสามารถเช็ดทำความสะอาดได้เลยนะคะ น้ำหกก็ไม่ซึมสามารถป้องกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เช็ดทำความสะอาดง่าย วัสดุของเขาเนี่ยสามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีทำให้ลูกนอนหลับสบายนะคะ ไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็แบบไม่ทำให้อึดอัดเวลาที่นอนนานๆ คือตอนอีฟ้าเนี่ยมีแอนไม่ได้ไม่ได้มีคอกกั้นเลยนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าเราจับกันเหนื่อยเหมือนกัน แต่พอมีคนที่สองเนี่ยเรารู้สึกว่าคอกกั้นจำเป็นมากเพราะเราอาจจะดูไม่ทั่วถึงนะคะ การที่มีคอกกั้นช่วยก็จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับเรามากนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจชั่งใจอยู่ว่าอยากจะซื้อคอกกั้นรุ่นไหนดีนะคะ ลองเอารุ่นนี้ไปพิจารณาดูนะคะ ว่าแบบถูกใจกับการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ดีไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองติดต่อไปที่เพจ Ggumbi Thailand หรือว่า Rocking Kids Thailand หรือว่าดูตามแฟร์ก็ได้นะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะมีแอนไปก่อนนะคะ ไว้มีไอเทมเด็ดๆดีๆ จะมารีวิวอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย